สนับสนุนโดย www.getsteamwallet.com ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูดเกมจาก Steam ไปดองเค็มก็เชิญทางนี้ได้ครับ ที่นี่มี Steam Wallet จัดให้ รูปแบบเว็บใช้งานง่ายมีหลายขนาดหลายราคาสนใจก็เชิญทิมลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปกันได้เบอร์นะพวกแก www.getsteamwallet.com Echo นี้คนพูดถึงเยอะครับ เพราะว่ามันมี Easter Egg ด้วยครับ กับ Echo เบอร์1 End of the World Party นะครับ ปาร์ตี้ฉลองจุดจบของโลกนะที่ที่คนหมดอาลัยตายอยากเขาจัดกันบนดาดฟ้าครับ
What?
I said, what if someone here is sick?
Then we all die!
I'm just really happy we found each other. Hello, New York!
เอาไอ้บ้านี้ก่อนเลยแล้วกัน เมายาชัดๆนะครับ ไรอันเฮลครับ สถานะปัจจุบันไม่ทราบอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมาอาชีพเดียวกูด้วยนะ มีประวัติการใช้ยาด้วยครับ ซอลแฮมมอนครับ สถานะไม่ทราบอาชีพอะไรวะเนี่ย salesperson ออกขายเป็นเซลล์ขายเครื่องดูดฝุ่นครับ จีนซิลวานะครับ ตายแล้วครับ ว่างงาน ติดเชื้อตาย 10 วันให้หลัง ชีวิตแม่งไม่มีอะไรดีมั้งไหมเนี่ย ซาชารีมาลินนะครับ ตายครับ เป็นนักเรียนฆ่าตัวตาย เดมอนมอร์แกนครับ ติดเชื้ออยู่ครับ ทำอาชีพเขียนเว็บนะครับ กำลังเข้ารับการรักษา แม่งก็คงติดมาจากไอ้ที่ยืนข้างๆมึงนี่แหละ ตายพานะครับ End is here ครับ จุดจบของโลกมาถึงแล้ว เอมมาโคเฮน น่าจะเป็นเสียงน้องหนูคนนี้มั้งที่คุยกันตอนแรก สถานะไม่รู้เป็นเด็กเสิร์ฟงานอดิเรกตกแต่งภายใน <laughs> ดูตรงรูปนะแม่งเขียนเป็น memo ว่า ถ้าเรารอดก็โทรหาเขาด้วยนะ ตามด้วยรูปหัวใจและเบอร์โทร ไม่แน่นะว่ามันอาจจะรอดก็ได้ จับตาดูสองคนนี้ให้ดีนะครับ คนหนึ่งหัวล้านอีกคนหนึ่งใส่หูดนะครับ ให้ทายว่าใคร ใบให้ว่าเป็นซีรีส์ฝรั่งครับ วิลเลียมไวท์ครับ ตายแล้ว อาชีพอาจารย์เคมีเปิดอู่ล้างรถครับ ข้างๆนั่นโจนาธานพิงค์แมนครับท่าน สถานะไม่ทราบตกงานมีประวัติอาชญากร ก็เป็น Easter egg จากซีรีส์ Breaking Bad ครับท่าน <laughs> ชนขวดเบียร์กันนะฮะทำไปได้ ทั้งหมดนั่นก็เป็นอีกทางเลือกนะฮะทางเลือกที่จะหลอกตัวเองไปอีกชั่วขณะนะครับว่าเรายัง happy กันดีอยู่ แต่ทุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ กลับมาที่เนื้อเรื่อง หลังจากที่ดรแคมเดียวได้ตัวอย่างเลือดของผู้ลี้ภัยที่การรถไฟแล้วก็ยังไม่หนำใจครับ เจ๊แกจะเอาธนบัตรต้นฉบับต้นตอของเชื้อที่เคยถูกใช้ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในช่วงคริสต์มาสครับ ใน quest แผนกพยาบาล Broadway Emporium ครับ
So that little weasel picked a bunch of department stores to spread his little Black Friday surprise, and everyone knows Abel's. It might even be Amherst Ground Zero. We need to find an original, unmutated strain of the virus to compare with the mutations our patients have. And the only place to find them is on the original bills tainted with the original virus.
Which means we need you to head over to Abel's and bring back any tainted bills you can find.
Emporium แปลว่าห้างใหญ่ยักษ์นะครับ megastore อะไรพวกนี้ Broadway เนี่ยแปลว่าถนนเส้นหลัก ก็ถือว่ารู้ไว้ใช่แว่นะฮะสองคำนี้คงได้ยินกันเรื่อยๆอยู่แล้ว
Okay, Agent, you're looking for any bills our pal Amherst used to spread his original virus strain. We know he used Abel's as one of his primary launching pads, so with any luck, there should be plenty of contaminated greenbacks lying around in there.
As well as civilians. The store's one of the bigger refugee camps we've been monitoring.
Not to make a whole thing out of it, but if you don't find some unmutated virus I can use as a comp, we may as well give up any hope of creating a vaccine. So, no pressure.
จ้า ไม่กดดันเลย เซราเชื่อว่าพิษเขียว Green Poison เนี่ยน่าจะเป็นผลงานของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าแอมเมอร์สครับ ดรแคมเดียลของเราก็รู้จักเขาด้วยนะ เพราะว่าแอมเมอร์สเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสเหมือนกัน หรือว่าโลกจะชิบหายเพราะคนคนเดียวจริงๆ ทำเป็นเล่นไปนะ คุณรู้ไหมว่าโลกที่เราอยู่กันหลายพันล้านคนเนี่ย การกระทำที่ทรงพลังถึงขนาดพลิกโลกได้เนี่ย ถูกขับเคลื่อนจากคนคนเดียวทั้งนั้นนะครับ ยกตัวอย่างฮิตเลอร์นะครับ ถ้าไม่มีฮิตเลอร์ อเมริกาก็อาจจะไม่ได้เป็นเจ้าโลก
Echo available for playback nearby.
มาร์คซักเกอร์เบิร์กสตีฟ จ็อบส์ ถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้วิถีชีวิตของเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นทุกวันนี้ก็ได้ อย่าดูถูกอานุภาพของคนคนเดียวนะครับ
My wife said Tanzanite. Is that something you carry? Oh my God, tell me you don't love this watch. I dare you.
I'm so sorry. My credit card is on the fritz.
Not a problem. This is yours and 9.20 in change. Happy holidays.
นี่แหละครับทุกท่านหนังหน้าของดรแฮมเมอร์สเจ้าของไวรัสตัดแต่งพันธุกรรม Green Poison ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า Echo เนี่ยคือการรวบรวมข้อมูลภาพและเสียงจากกล้องวงจรปิดมือถือในช่วงในทั่วบริเวณนะครับ มา render เป็นโฮโลแกรมผ่านสมาร์ทวอทที่ข้อมือเรา เพราะฉะนั้นชัดนะฮะคาหนังคาเขา แบงค์ใบนี้จะเปลี่ยนมืออย่างรวดเร็วในเทศกาล Black Friday ช็อปกระหน่ำที่กำลังจะมาถึงครับ บิลลี่กับจิมนะฮะทั้งคู่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งโรงแรมใหญ่แห่งหนึ่ง ขณะนี้อยู่ในสถานกักกันเชื้อบรุกลิน มีความเป็นไปได้ว่ายังมีชีวิตอยู่ถึง 97% ก็คนรวยมักจะรอดเสมอเนาะ เอมิเลียคลาร์กพนักงานเห็นครั้งสุดท้ายที่ท่าเรือฮัดสัน จูลี่เบเรซ่าหายสาบสูญเป็นดีไซเนอร์เห็นครั้งสุดท้ายที่ท่าเรือฮัดสันเหมือนกัน รอดนีย์สมิธเสียชีวิตเป็นเซลล์ทางโทรศัพท์ ตายเพราะได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะนะครับมีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นฆาตกรรม สิ่งที่ผมสงสัยคือป่านนี้เอียมมันไม่ตายหาไปด้วยแล้วเหรอวะเล่นสัมผัสแบงค์ตรงๆแบบนั้น ทำไมก็แสดงว่ามันมีวัคซีนนะครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอ่ะหมองูก็ต้องพกเซรุ่มอยู่แล้วเนาะ
Fuck.
โอ้อีสองตัวนี้มานั่งจกอะไรกันตรงนี้เนี่ยไป บัดสีเหลือเกิน
Object test negative for viral contamination.
เรายังไม่เจอแบงค์ปนเปื้อนที่ว่านะครับก็คงต้องหาต่อไปเรื่อยๆ
Alert. Potential hostiles approaching.
Let's hope the cleaners haven't torched everything in the place before you locate those bills.
Even if they haven't, extreme heat destroys DNA. Over 200 degrees Fahrenheit, the covalent bonds break down and the double helix starts unzipping like a cheap prom dress.
One more reason to keep them at bay, Agent.
Like I said, no pressure.
จ้าจ้าจะเอานู่นเอานี่เงินเดือนกูไม่รู้จะเอากับใครเลยเนี่ยแม่ง
Object test negative for viral contamination.
Object test negative for viral contamination.
Not to beat a dead horse, Agent, but I need those bills. Intact. And room temperature, no crispy edges. Crispy means heat, means off comes the prom dress.
And try not to get yourself killed in the process. Crispy agents aren't much use to us either.
Warning. Readings indicate this area is contaminated. Warning. Viral contamination confirmed.
จ๊ะเอ๋เจอแล้วแบงค์ปนเปื้อนไปแล้วกู
Keep your eyes peeled, Agent. We just got a report from JTF observers outside the building. More cleaners arrived while you were busy upstairs.
Give them a wide berth. I know I've said this before, but I need those bills in mint condition, so to speak.
Exiting the contaminated area.
Let's take her out! Can't get them when they hide like that! Get to the left! You need cleansing.
Recommend targeting portable chemical reservoir. Alert! Hostiles approaching.
You need cleansing.
Alert! Hostiles approaching.
I'm impressed, Agent. Locating undamaged bills with original strain virus in that place was like looking for needles in a haystack. But damned if you didn't pull it off. I can't wait to get my hands on them. Oh, and Agent, I'm buying the next round. Assuming there ever is one.
<laughs> จำประโยคที่เฟย์พูดกับเราก่อนฮอระเบิดได้ไหมครับ ที่ว่าจะเลี้ยงเหล้าเราถ้าเกิดว่ากู้นิวยอร์กกลับมาได้เนี่ย นี่แสดงว่าเฟย์กับแคนเดลมันคุยกันนะเนี่ย สรุปมึงว่างกันมากเลยใช่ไหมศาสตร์ เอ๊ะหรือว่ามันกิ๊กกันแคนเดลก็เลสเบี้ยนเฟย์ก็น่าจะเป็นทอมป่าวะ <laughs> คู่จิ้น
There you are. Hey there, Give me a second. Yes.
I'm sorry, Dr. Kendall, but the sample's not producing results that...
Did you run them at room temperature?
You said...
I said room goddamn temperature.
Yeah, I'm pretty sure we're within temperature variances.
You know what? I'll do it myself. Just put it down and we'll both pretend this never happened. Hard to believe you can't find good help in the middle of a pandemic, right? Anyway, the good news is we are up and running on what you've brought in so far. Dr. Ellis taking over the hospital wing was a lifesaver. Now I can focus on research. My wife always says I'm better with pathogens than with people. My ex-wife. Funny. Anyways, you just keep doing what you're doing. We are halfway to a blueprint for a vaccine, and with your help, we will get the rest.
แล้วแคมเดียวก็ส่งคลิปความคืบหน้าเกี่ยวกับไวรัสมาให้เราอีกหนึ่งคลิปครับ ไปดูกัน
Samples of the original green poison pathogen, the ones we recovered off the currency used as a primary transmission vector, let us take a closer look at the virus's basic genome. What I found was clear evidence the bug had been manufactured. There's genetic material there from a half dozen other pathogens bolted onto smallpox to make a more efficient killing machine.
แม่งค็อกเทลเชื้อโรคชัดๆ ไอเวนตะไลใจหมาแอมเมอร์สเนี่ยเขาตัดแต่งเชื้อ Green Poison ด้วยการใส่ยีนของไวรัสมือสังหารที่มีอยู่จริงๆอีก6ตัวลงไปด้วยครับ ไปดูกันแบบสั้นๆว่า 6 ตัวที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรมั่ง ไวรัสวิทยาฉบับปลวกๆ ตั้งใจนะนักเรียน ตัวแรก H1N1 ครับ คุ้นหูวะเด็เงี้ยแหละมันเคยอาละวาดตอนปี 2009 นี่เองครับ แล้วก็ในปี 1918 นะครับ หรือสมัยสงครามโลกครั้งที่1เนี่ย มันเคยถูกเรียกว่าไข้หวัดสเปนนะครับ มีผู้ติดเชื้อทั้งหมด 500 ล้านรายนะครับ ตายสัก100 ล้าน ซึ่งก็คือ 5% ของประชากรโลกในขณะนั้น เผื่อคนที่ยังไม่รู้ ตอนนี้โลกเรามีประชากรทั้งหมด 7,000 ล้านนะครับ ตัวที่2นะครับ Swine Flu ครับ หวัดสุกรนะครับ เป็นญาติญาติกับ H1N1 นี่แหละ ระบาดในประชากรหมูทั่วโลกครับ แต่ทำอะไรมนุษย์ไม่ได้เท่าไหร่ครับไอตัวนี้ ตัวที่3ครับ อีโบลานะครับ เชื้อเซเลบแห่งทศวรรษคงเคยได้ยินกันหมดทุกคนเนาะ อธิบายแบบเวอร์ชันกะเหรี่ยงก็คือมันเนี่ยเข้าไปทำให้ตับไตเนี่ยทำงานผิดปกติครับ พอมันกองเลือดกองเยี่ยวไม่ได้มันก็เน่ากันอยู่ข้างในนะครับ เลือดทะลักออกตาจมูกปากตายห่า 90% ของผู้ติดเชื้อเนี่ยตายค่อนข้างแน่นอนครับ ติดต่อกันทางของเหลว ปัจจุบันมีแอนติบอดีแล้วนะครับ ซึ่งก็คือสิ่งที่ดร.แคนเดลกำลังจะทำอยู่นี่แหละนะฮะ ตัวที่4นะครับมาเบิร์กนะครับ ไวรัสตัวนี้เนี่ยตั้งตามชื่อเมืองที่มันเคยระบาดในเยอรมันครับ เป็นเชื้อที่มนุษย์ไปติดมาจากลิง มีคนตายไม่มากครับตัวนี้ ว่ากันว่าสงครามเย็นเนี่ยรัสเซียเคย วิจัยพัฒนาไวรัสตัวนี้เพื่อนำมาใช้เป็นอาวุธเชื้อโรคด้วยนะ ตัวที่5ครับ เดงกิ <laughs> ชื่ออย่างกับแอร์นะใส่โจเดงกิ ไม่คุ้นใช่ไหม ถ้าบอกว่าเป็นไข้เลือดออกนี่คือร้องออกันใหญ่สิท่านะฮะ เป็นไวรัสจากน้ำลายยุงครับ มีใครไม่รู้ไหมวะ ย่อแบบฉบับบวกๆก็คือมันจะเข้าไปทำลายผนังหลอดเลือดนะครับ เหมือน สายยางที่มีรูรั่วครับ มันทำให้เลือดออกมาภายในร่างกายเรามาก พอออกมากเลือดก็ข้นมาก พอเลือดยิ่งหนืด หลอดเลือดก็ตันไปหล่อเลี้ยงอวัยวะไม่ได้นะครับ อวัยวะอื่นก็เลยชิบหายตามไปด้วย ในกรณีของคุณปอเนี่ย อวัยวะไกลๆหัวใจอย่างแขนขาเนี่ยเลือดมันไม่ไปหล่อเลี้ยงครับ เขาก็เลยต้องโดนตัดขานั่นเอง สุดท้ายเนี่ยหัวใจที่พยายามจะเบ่งเลือดไปหล่อเลี้ยงเนี่ยทำงานหนักมากไปนะครับ ก็จะเกิดการชัตดาวน์หัวใจวายนั่นเอง ตัวที่6 สุดท้ายแล้วนะครับฮันทาไวรัสนะครับฮันทาไวรัสเนี่ยมีหนูเป็นพาหะนะครับ ใครที่ถูกหนูกัดอยู่ในโกดังที่มีฉี่หนูอึหนูเนี่ยอาจจะสูดหายใจเอาเชื้อเข้าไปได้ ใครที่ชอบกระดกโค้กกระป๋องจากปากกระป๋องโดยตรงนะครับ หรือกระดกขวดแบบโฆษณาระวังเถอะมึง ดีไม่ดีหนูแม่งขึ้นไปปี้กันบนลังหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่ะพอ ทั้งหมดนั่นคือไวรัสเซเลบ6ตัวที่ถูกเอายีนลงไปผสมกับไข้ทรพิษนะครับหรือ smallpox เพื่อให้เป็นซุปเปอร์เชื้อโรคที่ชื่อว่า Green Poison ซึ่งเดิมทีไข้ทรพิษเนี่ยแม่งก็เหี้ยโคตรอยู่แล้วครับ ขอบอกว่าความร้ายกาจของมันเนี่ยนะ อี6ตัวเนี้ยไปขี้เลย คุณรู้จักชาวแอสเท็กใช่ไหม นั่นแหละครับอาณาจักรล่มสลายเพราะมันมาแล้ว สภาพก็ไม่ได้ต่างจากนิวยอร์กนี่เท่าไหร่หรอกมั้ง ขนาดตัวเป้งๆของโลกอย่าง ควีนอลิซาเบธที่1แห่งราชอาณาจักรอังกฤษนะครับอับราฮัมลินคอล์นก็ยังเคยเป็นมาแล้วนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าผมจะมาโม้เรื่องของ smallpox หรือไข้ทรพิษหรือฝีดาษให้ฟังแบบเน้นๆนะครับ smallpox original version versus smallpox chimera ตัวที่ตัดแต่งพันธุกรรมเนี่ยนะฮะ ผมจะเอาลองมาเทียบกันดูว่ามันต่างกันยังไง ถ้าชอบก็ช่วยแชร์ด้วยนะเว้ย ไปละ คลิปหน้าคุณจะได้พบกับผู้ชายในตำนาน ชูวิทย์แห่งโลกดิวิชั่น โจเฟโร ผู้ก่อตั้งกองทัพอนามัย The Cleaner และความเว่นเวอร์ของเขาไว้เจอกันนะพวกแก
Racing. Did you come in just for the beer and cigarettes? A broken down dream you're tired of chasing. Ooh, well, I'm just the girl to make you forget. So we're glad you dropped by. Come in, loosen up your tie. Have a drink or maybe just one more. But if you're searching for something to bring you comfort, ooh, well, I'm the one you're looking for.
What's the word around town?
Well, they say there's a newcomer around here who doesn't understand that I'm a bartender, not a damn news pop. Now, are you gonna drink?
วันที่เกิดมหาสงครามเนี่ยมันมียิงนิวเคลียร์ใช่ไหมคนหลายพันล้านคนก็ตายจากกัมมันตภาพรังสี ในจำนวนนั้นเนี่ยมีบางคนนะครับที่โดนกัมมันตภาพรังสีเข้าไปในปริมาณที่พอเหมาะในระยะเวลาที่พอเหมาะ ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่ากู
I would go on these, like, wild tears. I was young. Any chems I could find, the more exotic the better. Finally found this experimental radiation drug. Only one of its kind left, and only one hit. Oh man, the high was so worth it. Yeah, I'm living with the side effects, but...